เจ้านุ่งคืออยู่ดอกว่าตัด
สวัสดีค่ะ หมอสอยเว้านิทานก้อมเด้อค่ะเด้อค่ะเฮามาคลายเครียดช่วงโควิดเนาะสิบ่ได้เครียดกันบ่ต้องไปคิดอีหยังหลายเนาะนะคะหมอเอ่อหมอสอยก็สิเอานิทานก้อมมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะอ่าเรื่องบักแมบเด้อค่ะเด้อบักแมบเวอร์ชันนี้มันเป็นเวอร์ชันตอนที่มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ มันบักแมบน่ะขาดโรงเรียนหลายมื้อเถอะแล้วบาดเนี่ย ครูก็เลยมาตามมันอยู่บ้านนะ ครูมาเห็นมันอยู่บ้านครูก็เลยถามว่า เด็กชายแมบเธอเป็นหยังจังบ่ไปโรงเรียนว่าสั่นว่า มันก็เลยตอบครูว่า เหม็นหีหับว่าสั่นว่า <laughs> คือโรงเรียนมันท่าสีไหมเนาะมันเหม็นสีเนาะมันเลยมันดังแม่มันเลยออกว่าเหม็นหีหับนะมันบ่ได้ออกว่าเหม็นสีก็เฮาน่ะนะบัดนี้ครูก็เลยว่า บัดใดเธอสิไปโรงเรียนค่ะ ให้เหแห่งก่อนครับว่าสั่นว่า เนาะค่ะก็ก็เรื่องบอกแม่เอ่อภาคนี้ก็จบลงแค่นี้เนาะค่ะก็คันถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ในเด้อค่ะก็เชิญพบกับ อี พี ต่อไปเด้อค่ะเด้อก็คือได้ อ่า ในอ่าหมอสอยเว้านิทานก้อมค่ะค่ะเมื่อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ